ท่านผู้ชมครับงานติดตั้งวินหลังไว้สำหรับงานอเนกประสงค์และใช้งานทั่วๆไปที่ทางทีมช่างเราฝังไว้ด้านหลังนะครับในกันชนเดิมของเจ้า Isuzu V-cross ปี สองพันสิบสี่ ครับแน่นอนครับท่านผู้ชมครับมันก็จะต้องพึ่งเรื่องงานออกแบบเป็นพิเศษและต้องใช้ช่างฝีมือ อย่างมากและก็ใช้เวลามากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่งานสำเร็จรูปเป็นงาน custom made นะครับก็คือทำตามออเดอร์ของลูกค้าดังนั้นงานที่ออกแบบก็คืองานออกแบบ แล้วถ้าออกแบบไม่ถูกใจลูกค้าอันนี้คือปัญหาใหญ่ครับ เรามาดูภาพรวมด้านหลังก่อนนะครับในรถ Isuzu V-cross ปี สองพันสิบสี่ นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าสภาพด้านหลังนั้นเดิมๆมากเลยครับแรกว่าแทบจะแยกไม่ออกเลยครับพอดูบั้นท้ายใกล้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเห็นกันชนเดิมยังอยู่นะครับยังดูแบบเรียบๆคงเดิมไว้มากที่สุดครับแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติครับ ถัดมาก็คือเราก็เริ่มทำการสร้างนะครับจะเห็นว่าเวลาเราจะใช้งานเราก็ยกป้ายกระดกขึ้นมานะครับเพื่อเราจะได้ดึงเชือกออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ตะขอเราก็จับไปดึงเรือได้เลยนะครับเรามองมุมซ้ายมุมขวาก็ สามารถใช้ได้อย่างสะดวกครับแน่นอนยูโบต้องมีครับ เพราะว่ายูโบตัวนี้จะต้องไปเกาะกาสาลี่นะครับหลังจากลูกค้าดึงเรือเข้ามาใกล้แล้วนั่นเองครับ
ต้องมา ยูโบต้องยังต้องใช้อยู่นะครับ ก็เลยต้องมีวินแล้วก็มีทั้งสองอย่างนะครับสำหรับ วินลากเรือหลัง Isuzu V-Cross ครับ วินหลังลากเรือนะครับ ก็เรือหนักพอควรครับก็ต้องเน้นทำให้แข็งแรงนะครับนี่ฮะปิดเปิด แบบนี้ นะฮะแล้วก็นำไปเกี่ยวได้เลย แบบนี้นะครับ จะเห็นว่า ยูโบยังอยู่ เพราะว่าจะ
งานลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ในสีส้มก็คือ V-Cross แล้วก็เจ้า Fortuner นะครับเป็นงานออกแบบซึ่งของเราถนัดแล้วก็มีมาตลอดทุกวันนะเกือบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่างานที่ออกไปนั้นจะแลดูเดิมๆรถไม่ช้ำนะครับแล้วก็สามารถที่จะลุยได้ นะยกเว้นว่าเราไปเจอหินอะไรพวกนี้นะฮะน้ำหนักไม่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 มากก็จะส่งผลให้หัวไม่ทิ่มนั่นเองครับลูกค้าเติมพลังเจ้า Air Locker เข้าไปด้วยนะครับในหมายถึง Fortuner นะครับ V-Cross ก็มี Air Locker นะครับคันนี้จะติดตั้ง Air Locker หลังเข้าไป ก็ทำให้ไปได้ไกลขึ้นใช้วินได้น้อยลงนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าจะต้องวินถึงร้อยเมตรก็อาจจะไม่วินเลยหรืออาจจะเหลือแค่ยี่สิบเมตรอะไรประมาณนี้หลังจากหลังจากเราติดตั้ง Air Locker เข้าไปครับ
วันนี้เราก็จัดวินลากเรือนะครับ ติดวินหลังไว้ลากเรือนะครับ ดังนั้นก็เราก็จะสร้างถาดแบบนี้นะครับ เพื่อเกาะวิน อันนี้ไว้ลากเรือ ส่วนอันนี้เรากำลังสร้างขายึดวินนะครับ แน่นอนครับมันก็จะต้องทำสายไฟใหม่นะครับ วินอยู่ด้านหลังก็จะไปต้องย้ำ สายไฟใหม่นะครับเพราะยาวประมาณห้าเมตร